นาวินไม่กินนมเหรอลูก หืม กินนมไหมครับ กินนมไหมครับ กินนมเปล่า หืม ไม่หิวเหรอลูก นาวินหิวนมไหม ไม่หิวเหรอ นาวินหิวนมเปล่า หิวนมป่ะลูก ไม่หิวนมเหรอครับ หืม